สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ เจอกันใน อี พี ที่สี่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการมู มูของยังไงให้ปัง ปังยังไงแบบว่าปังแบบฉุดไม่อยู่ปังแบบว่าปังปุริเย่ปังแบบ ผัวเปแบบว่า เปไม่ไหวอะทุกคนเปแบบ เปเบเปแบบว่าต้องร้องขอชีวิตเลยนะทุกคน เอาจริงๆอันเปจริงๆมันปังไม่ไหวจริงๆทุกคน วันนี้จะเอาของบางส่วนนะคะที่ได้มาหลังจากการที่อู้มูของชิ้นนี้มาโชว์ให้ดูนะทุกคนเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่บุคคลแล้วแต่การวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะทุกคนนะเพราะว่าของแบบนี้ไม่ได้เจอกับตัวไม่เชื่อเด็ดขาดของแบบนี้ถ้าไม่ได้เห็นกับตาไม่เชื่อเด็ดขาดอู้เป็นคนที่ไม่ได้พูดพล่อยๆนะทุกคนคือถ้าพูดปุ๊บนี่ก็คือแบบโอ้มันต้องอย่างนั้นเลยอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่ปังอ่ะก็คงจะไม่กล้าเอาออกมาให้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าถ้าไม่ปังแล้วถ้าไม่ผัวไม่เปย์จริงก็คงไม่กล้าเอามาทำคลิปให้ดูนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอุมาพูดแต่ปากว่าเอ้ยมูแล้วปังจริงทุกคนปังมาก แต่ไม่มีของอะไรมายืนยันให้แบบว่าเป็น ให้แบบเห็นกับตา มันก็จะปังแบบไหนอ่ะใช่ไหมแล้วถ้าจะบอกว่าทุกคน มูแล้วผัวเปย์จริงแต่ไม่มีอะไรมาให้เห็นเลยไม่มีอะไรมาเป็นหลักฐานเลยว่า มีของจริงผัวเปย์จริง ยังไงอ่ะเราจะเชื่อยังไงใช่ปะอันนี้ทุกคน ปังจริงเปย์จริง เอามาให้ได้ดูไม่ได้เอามาอวดไม่ได้เอามาอวดให้คิดว่าโอ๊ยอวดรวยอวดผัวอวดอะไรไม่ใช่อันนี้คือเอามาอวดความปัง ของที่มูมา เท่านั้นนะคะคอนเทนต์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงที่สร้างมาจากความปังจริงๆที่สร้างมาจากคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามูของนั้นของนี้มาแล้วมันจะปังจากคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยไม่เคยมูอะไรเลยมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีตอนนี้อูอายุสามสิบเจ็ดแล้วทุกคนเพิ่งจะได้รู้จักของชิ้นนี้เพิ่งจะได้มูของชิ้นนี้ เมื่อตอนอูอายุสามสิบสาม สามสิบสี่ทุกคน อูรู้จักของชิ้นนี้สามสิบสาม สามสิบสี่อายุสามสิบกว่าแล้วทุกคน ยังนึกเสียใจเสียดายกับตัวเองอยู่ว่าทำไมเจอ เจอช้าแต่จริงๆแล้วเจอเขาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ดันไม่ไปมูเขามาเพิ่งจะได้มาสำนึกอยากจะมูเมื่อตอนสาม ปีกว่าๆที่ผ่านมาทุกคนคือยังนึกเสียดายตัวเองอยู่ว่าถ้าเรามูมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาแนะนำให้เราแล้ว ป่านนี้ก็คงจะแบบว่ามีของเต็มบ้านเต็มห้องนะตอนนี้ก็เยอะอยู่นะเยอะสามปีกว่าๆที่ได้มานี่ก็คือแบบว่า ล้นหลามอยู่นะทุกคนคือแบบก็ไม่ได้นึกเสียดายขนาดนั้นว่าทำไมเราไม่มูมาก่อนหน้านี้คือมูมา มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขากำหนด นะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดว่าเออเราควรจะได้ณเวลานี้ ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ใช่ของเราดวงเราอาจจะไม่ถึงเป็นไปได้นะทุกคนอ่า วันนี้อูจะเอา อู หยิบได้อะไรก็คือเอามาไม่ได้รู้ว่าคืออะไรบ้างข้างในนะ เพราะว่ามันมีหลายชิ้นบางกล่องก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรข้างในเนาะทุกคนเดี๋ยวมาช่วยกันดูว่า มันมีอะไรบ้างข้างใน ขอเน้นขอย้ำว่าของที่ได้มาทั้งหมดนี้ที่เห็นใน อี พี แรกจนถึง อี พี ที่สี่นี้และ อี พี ต่อๆไปที่กำลังจะมาถึง ได้มาจากหลังที่อู้มูของชิ้นนี้มาจริงๆไม่ได้มาหลอกลวงไม่ได้มามอมเมานะคะอู้เป็นคนที่ไม่เชื่อ นะคะหลัง อี พี แรกก็บอกอยู่แล้วว่าอู้เป็นคนที่ไม่เชื่อเลยเรื่องกับการมูของแล้วมันจะปังอย่างนี้จริงๆมันจะได้ของอะไรที่ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยพูดเหนื่อยขอ แต่มันมีจริงๆของชิ้นนี้ทำให้อูเชื่อจริงๆว่ามันมีของแบบนั้นอยู่จริงๆมูปังไม่ปังมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่ามูมาทุกคนแล้วมันจะปังแบบอูทุกคนหรือมันจะดีแบบอูทุกคนบางคนมูมาอาจจะปังแต่อาจจะได้น้อยบางคนมูมาอาจจะไม่ปังเลยก็มีมันอยู่ที่การทำตัวของเราด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเอ่อ โดยรวมอะ รวมว่าอูทำยังไงพอได้ของชิ้นนี้มาอูอูยังไงหรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะอูจะไปรวมในคลิปสุดท้ายเลยว่าจะสรุปให้ฟังว่าตัวอูน่ะเป็นคนยังไง มูของชิ้นนี้มาแล้วทำไมถึงมาเสริมแล้วทำไมถึงปังขนาดนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้ฟังว่าบทสรุปของการมูของเนี่ย มันเป็นยังไงใน อี พี ท้ายๆใน อี พี สุดท้ายที่อูจะทำนะอยากให้ทุกคนได้ชมได้ได้ดูกันว่าเออมันมูของแล้วมันจะปังจริงเหรอมัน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 ปังแบบไหนปังยังไงนะทุกคนอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้อูจะมีของอะไรมาให้ทุกคนได้ดูบ้างนะเอาชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะก็เป็นแบรนด์นี้นะคะ นี่นะคะ อูจะเปิดให้ดูเลยนะทุกคน ของทุกชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะเครื่องประดับอ่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรได้มาจากหลังมูทั้งนั้นทั้งสิ้นนะทุกคน ถุงผ้าเขานะคะ ทุกชิ้นของอุอยู่ในสภาพที่กริบมากนะคะทุกคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้สวยมากนะคะน้องไม่มีถลอกไม่มีอะไรนะคะไม่มีอ่า อะไรใดๆนะคะนี่ค่ะ อุ๊สะพายเป็นสายสั้นแบบนี้นะเหมาะมากเลยเพราะว่าเขาลูกเล็กใช่ปะสะพายแบบนี้เก๋มากนี่นะคะทุกคนอูจะไม่สะพายยาวใครอยากสะพายยาวก็สะพายยาวได้แต่ว่าอูสะพายสั้นมันมันจะเหมาะเพราะว่าอูเป็นคนที่ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เป็นคนตัวเล็กนะทุกคน ด้านในนะคะ สภาพกิ๊บมากไม่มีแม้แต่รอยขีดรอยข่วนไม่มีแม้แต่รอยถลอกอันนี้มันเป็นกระเป๋าสตางค์นี่แหละทุกคนนะสามารถที่จะเอาเป็นแบบว่าใส่บัตรใส่ตังใส่อะไรได้เลยใส่โทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่องแต่ต้องเป็นมินินะเป็นเล็กๆนะใหญ่ๆใส่ไม่ได้นะต้องถือเอานะถ้าใหญ่ๆแต่ว่า นี่นะคะ ช่องอะไรใส่บัตรใส่อะไรไม่ต้องมีกระเป๋าสตางค์เพิ่มนะทุกคนเพราะอันนี้ก็คือกระเป๋าสตางค์ดีๆนี่แหละ ยังใหม่กิฟใหม่อะไรอยู่เลยนะคะเดี๋ยวอู้จะไปแบบเร็วๆเลยนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาคลิปมันจะได้ไม่ยืดไม่ไม่ยาวนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวอู้ ค่อยเก็บใส่กระเป๋าทีหลัง อันนี้ก็ให้ทุกคนดูชิ้นต่อไปก่อนเลยเนาะ อันนี้ชิ้นแรกผ่านไปนะคะชิ้นที่สองก็เป็น กุชชี่นะ นี่นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรเนาะ น่ารักมากใบนี้ <laughs> ใบนี้แฟนซื้อมาให้นะ คู่กับใบใหญ่อีกใบหนึ่งนะ แต่ว่าใบใหญ่เดี๋ยวอูค่อยเอามาให้ดูใน ใน คลิปต่อๆไป สายก็จะเป็นแบบยาวแบบนี้แต่เราสามารถทำสั้นได้เหมือนกับ กระเป๋าทุกแบรนด์นะสามารถสะพายสั้นได้ข้างในก็กว้างนะคะนี่เป็นช่องเดียวนะทุกคนเป็นช่องเดียวใส่โทรศัพท์ได้แต่ว่าห้ามใส่เคสนะใส่โทรศัพท์เล็กๆอะมินิอะนะได้นะ iPhone มินิอะไรแบบนี้ใส่ได้แล้วก็ ใส่ เงินใส่บัตรนะแล้วก็ใส่ลิปสติกได้หนึ่งแท่งนะ ได้ ก็มันก็จะแบบพอดีนะคะ แล้วก็ สวย อันนี้ก็ไม่ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรนะทุกคนใหม่นะคะใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยน่ารักดี เล็กๆกระทัดรัดน่ารักทุกคนน่ารักมาก จะสะพายเป็นแบบว่าเข็มขัดอะไรก็ได้นะเขาจะมีแบบว่าสะพายแบบเข็มเป็นเข็มขัดเป็นแบบว่าสะพายแบบอ่าเป็นเข็มขัดแล้วกระเป๋ามันอยู่ข้างๆแบบนี้ก็ได้นะ บางคนเขาก็ทำแบบนั้นแต่ว่าอูไม่ได้สะพายแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ใช่แนวนะ <laughs> อันนี้ก็ผ่านไปนะคะไปที่สองน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่เป๋า นะอูจะไปแบบเร็วๆเลยนะมันจะได้ไม่ได้เป็นการเสียเวลาทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นกุชชี่เช่นเคยนะ นี่นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ เป็นการ์ดเป็นอะไรธรรมดาธรรมดานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีเทาทุกคน เดิมเดิม เดิมเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบใส่บัตรใส่อะไร อันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่กระเป๋า ไม่ต้องมีกระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะ ใส่บัตรใส่เงินใส่อะไรใส่โทรศัพท์ แล้วก็ใส่ลิปสติกอะไรได้สบายหรือไม่ต้องอ่า ไม่ต้องไปซื้อกระเป๋าสตางค์เพิ่มนะทุกคน แต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรใส่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ ใหม่สีเทานะคะ แล้วก็ อูก็ใส่ แบบนี้ไว้ก่อน ค่อยใส่ ไปแบบเร็วๆเลยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็กุชชี่ อันนี้รู้สึกว่า อ๋อ เป็นกระเป๋าสตางค์ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ มันมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่ค่ะ เซ็ตคู่นะคะ ของเขาอยู่ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเอามา เปิดให้ดูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอย ไม่มีขีด ไม่มีรอยเล็บ ไม่มีอะไรนะคะ ใหม่นะคะ ใหม่มากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ กระเป๋าสตางค์ สวย ใหม่มากทุกคน อูหยิบอะไรมาได้อูก็เอามาโชว์เลยนะทุกคน เพราะว่าอาจจะบางทีอ่ะ <coughs> ไม่ได้เลือกว่ามันคืออะไร แต่ว่าทุกชิ้นก็ต้องเอามาเอามาเปิดให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วแหละ ก็เลยเอามาเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นของ Dior ถ้าใครที่ติดตามคลิปของอุมาจะรู้อยู่ว่าข้างในอ่ะมันมันคืออะไร เพราะว่าอุเพิ่งได้มาจากปารีสใบเนี้ย เมื่อสามเดือนที่แล้วที่อุไปเที่ยวปารีสอ่ะ นี่ค่ะ สายเขาก็มีกระเป๋าเฉพาะของเขาสำหรับใส่สายนะทุกคน เสียงลูกอูจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะ วันนี้ นี่ค่ะ เห็นปะ ข้างในก็จะมีกระเป๋าใบเล็กให้หนึ่งใบนะคะ อันนี้ใบเนี้ย สามารถใส่เงินนะคะ ใส่เหรียญใส่อะไรได้ อันนี้พวกการ์ดพวกอะไรก็เสียบตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องนี้ให้ใส่ ได้จิปาถะเลยทุกคน ใส่โทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่องนะ แต่มันก็จะตุงพอดีเลย ใส่โทรศัพท์ได้เครื่องนึง แล้วก็ใส่เงินใส่บัตรแค่นั้นจบนะ แต่โทรศัพท์ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าใส่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ แบบมันจะนั่นเกินไป เดี๋ยวมันจะทำให้เขามีอ่า มันจะทำให้เอ่อ มันจะอยู่ตุงไปแล้วมันจะทำให้กระเป๋าเสียทรงอะไรประมาณนี้เนาะ ของอูก็ อันนี้น่ารักมาก หายากมากเหมือนกันมีอยู่ใบเดียว เขาอาจจะมีมาเรื่อยๆแหละแต่บางทีตอนเราไปอ่ะมันอาจจะไม่มีของอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ได้มานะคะอันนี้ตามหาอยู่ นานนะตามหาอยู่นานมากเพราะช็อปที่สวิตอ่ะมัน ส่วนมากถ้าของมาส่วนมากก็จะหมดซะก่อนเพราะมาก็มาใบสองใบอะไรเงี้ยแล้วคนเขา ไปซื้อเงี้ยเขา ไปซื้อก่อนเราเราก็อดนะ <laughs> อันนี้ก็ไปได้มาจากช็อปปารีสนะคะที่ที่เที่ยวปารีสอ่ะสามเดือนที่แล้วนะคะประมาณสามเดือนแล้วแหละที่ไปเที่ยวกันอ่ะ ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ กันชื้น นี่ค่ะอันนี้ไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่อะไรแต่เป็น ถุงมือ ของกุชชี่นะคะ เป็นถุงมือของกุชชี่นะทุกคน อูจะใส่ให้ดู เนี่ยค่ะ ไป ถุงมือใส่สำหรับหน้าหนาวนี่แหละ เนี่ยค่ะ สวยปะ นาฬิกาก็ของกุชชี่นะทุกคน แต่อันเนี้ยของ Dior นะคะก็ประดับบ้างอะไรบ้างเนาะทุกคนเนี่ยสวยเนาะ สวยมากเลยอะ พอเราออกไปข้างนอกอะไรหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เสื้อเราใส่อะไรแต่งตัวแล้วก็ใส่พวก อ่า แจ็คเก็ตอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เราก็ใส่ถุงมืออันเนี้ยมันน่ารักดีมีโบแล้วก็จะมีแบบเนี้ยมันน่ารักเห็นปะซื้อมานะคะแฟนก็ก็ซื้อให้นะ แฟนถามให้เลยนะอันเนี้ยแฟนเห็นเขาโชว์ใช่ป่ะแล้วเขาก็ถามให้เลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็ซื้อให้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ แฟนเขาก็ซื้อให้เลยนะคะ คือไปถามคนขายให้เลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรเขาก็จัดให้เลยนะคะไม่ต้องไป อ่าขอเองเขาเห็นอะไรสวยๆเขาก็ซื้อให้เลยนะคะอย่างที่อูได้บอกแหละได้มาง่ายจริงง่ายจังง่ายแบบว่าง่ายจนเหลือเชื่อนะ เสริมแบบว่าเสริมแบบว่า เสริมดีจริงๆทุกคน เออแบบอูเองอ่ะจากคนไม่เชื่อจนเชื่อแบบเชื่อแบบงงเลยอ่ะว่าเออได้มาแบบดีจริงอะไรจริงแบบเนี้ยนะคะทุกคนวันนี้อูก็เอามาให้ดูแค่นี้นะเอามาให้ดูหกชิ้นอย่างที่ได้โชว์ไปให้ดูว่าเออมันได้มาจากหลังที่อูมูของจริงๆนะทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่เชื่อก็ ไม่ว่ากันนะเพราะว่าอูก็เคยไม่เชื่อนะจนได้มามาเจอกับของชิ้นนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ไหวแล้วไม่เชื่อยังไงให้ไหวอะอย่างเงี้ยมันได้มาแบบง่ายจริงอะทุกคนจากปกติอยู่กับแฟนมาเนาะกว่าจะซื้ออะไรให้แต่ละชิ้นหรือซื้อของบางชิ้นให้ก็หน้าบูดหน้าบึ้งจนตอนเนี้ยต่อให้ซื้อราคาเป็นหมื่นหรือราคาเป็นแสนมาให้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบมีความสุขก็คือแบบว่าได้ให้ของเมียคิดดูแล้วกันอย่างนั้นเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยมันเปรียบเทียบแบบได้เห็นได้ชัดอย่างที่อูได้บอกไปเนาะยังไงก็วันนี้นะทุกคน รักษาสุขภาพนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้อากาศมันแปรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเนาะที่นี่ก็บางทีก็วันหนึ่งก็มี สามสี่ ฤดูนะทุกคนนะใครก็ยังไงก็จะคงจะทานไม่ไหวแล้วถ้าจะไม่สบายอะเนาะยังไงก็รักษาสุขภาพนะโคโรนาก็ยังอยู่กับเราเนาะยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลกันให้ดีๆเลยนะทุกคนไม่อยากให้ใครไม่สบายเลยนะทุกคนวันนี้อูก็มาแค่นี้นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะยังไงติดติดตาม อี พี ต่อๆไปนะว่าจะมีของอะไรที่จะเอามาให้ดูกันอีกนะว่าหลังมัวได้อะไรมาเพิ่มอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ